ครับสวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ เรื่องนี้นะครับในคลิปนี้นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและอารมณ์นะครับ ซึ่ง เมื่อคลิปที่แล้วนะครับเราเรียนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของนักเรียนไปแล้วนะครับทีนี้เมื่อนักเรียนโตขึ้นเนี่ยนะครับนักเรียนโตขึ้นเนี่ยนักเรียนก็จะ มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนนะรวมไปถึงในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกและจิตใจของนักเรียนด้วยนะครับเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับนักเรียนให้นักเรียนจดตามนะครับจดลงในสมุดเลยนะครับ หนึ่งครับมีความต้องการใหม่ๆเกิดขึ้นครับ มีความต้องการนะทีนี้เมื่อนักเรียนมีความต้องการแล้วเนี่ยนะแล้วนักเรียนไม่ได้สิ่งของที่นักเรียนต้องการเนี่ย นะก็นักเรียนก็จะมีอารมณ์ที่รุนแรง นะครับเช่นโกรธไม่พอใจนะบางคน ไม่พูดคุยกับพ่อแม่เลยอย่างเช่นอยากได้สิ่งของอะไรแล้วพ่อแม่ไม่ซื้อให้อะไรเงี้ย นะครับ สองครับ มีความรู้สึกทางเพศเกิดขึ้น นะก็ยกตัวอย่างเช่นจะมองเห็นความสวยงามนะครับพิถีพิถันในเรื่องของการแต่งตัว นะ เด็กผู้หญิงก็จะเริ่มอะไรก็จะเริ่มแต่งตัว นะครับรักสวยรักงามรัก ความสะอาดเด็กผู้ชายก็เหมือนกันนะเริ่มจะหวีผมนะครับเริ่มจะใส่น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้เป็นความรู้สึก ที่เกิดขึ้นนะครับ สามครับ จะมีความกังวลใจในเรื่องของการเจริญเติบโตยกตัวอย่างเช่นบางคน นะบางคน จะมีน้ำหนัก และส่วนสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับ บางคนนี่สูงบางคนสูงจนสูงเกินเพื่อนไปเลย นะนักเรียนก็จะมีความวิตกกังวลว่าเอ๊ะเพื่อนจะไม่คบด้วยไหมจะไม่เดินด้วยจะไม่เล่นด้วยไหมอะไรบางคนก็มีน้ำหนัก นะครับมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของร่างกายนักเรียนนะครับเป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปกังวล นะครับหรือนักเรียนหญิงบางคนเนี่ย นะเมื่อร่างกายเจริญเติบโตแล้วเนี่ยนะครับก็จะเริ่มมีทรวดทรงองค์เอวต่างๆเริ่มมีหน้าอกอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันก็เป็นเรื่องปกติของตัวนักเรียนนะ อย่างที่ครูเคยสอนไปแล้วนะครับในเรื่องของ รูปร่างของนักเรียนหญิงเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง นะครับนักเรียนก็จะต้องมีวิธีการดูแลจัดการกับมันนั่นเอง 4ครับ นะเริ่มมีความสนใจแสวงหาความรู้ใหม่ๆ นะครับ สื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนะใกล้ตัวนักเรียนนะครับโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ต คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยมันใกล้ตัวนักเรียนนะครับก็จะเริ่มมีการแสวงหาความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยอ่านหนังสือเด็กๆนะครับอยากรู้อะไรก็ทำไม search หาใน Google เลยง่ายดี เนาะ 5ครับ มีความรู้จัก รับผิดชอบ นะและต้องการเป็นอิสระก็คือ ในวัยอย่างพวกเราตอนนี้นะเริ่มที่จะมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน นะครับเรื่องของ การเรียนนะการเรียนงานบ้านอะไรต่างๆแล้วแต่ นะครับและบางคนเนี่ย เริ่ม รู้สึกว่าอยากเป็นอิสระยังไงอิสระก็คือ อยากจะอยู่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบให้ใครบังคับอะไรเงี้ย นะครับ6ครับอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย ก็คือ จะ รู้สึกว่าอารมณ์เปลี่ยนแปลงและรุนแรงนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวหายโกรธเดี๋ยวดีใจ นะ เขาถึงบอกว่าวัยรุ่นวัยว้าวุ่นนะอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย นะครับ และก็ข้อ7ครับเริ่มที่จะมีจินตนาการมากขึ้นนะจินตนาการเกี่ยวกับตัวเองจินตนาการเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับคนรักนะบางคนเริ่มที่จะมีคนรักเริ่มที่จะมีแฟนละ นะครับ นะแต่ ครูจะบอกว่าเรื่องของจินตนาการเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าเราจะต้องอยู่ในขอบเขต นะครับจะต้องอยู่ในขอบเขตอย่าให้มันเกินเลย นะครับ นี้ เมื่อ เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยเราจะมีการปฏิบัติอย่างไรนะครับหัวข้อต่อไปคือการปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและอารมณ์นะครับ 1ครับทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมออย่าไปเครียดนักเรียนอย่าไปเครียดนะครับ ควรจะทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ นะครับถ้ามีเรื่องวิตกกังวลอะไรก็ พูดคุยนะการพูดคุยเป็นสิ่งที่ดีนะครับนะถ้าเราเก็บไว้คนเดียวเนี่ย นะครับปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ระบายออกนะครับเพราะฉะนั้น ควรจะมีการพูดคุยหรือทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส เข้าไว้นะครับ2ครับเมื่อมีความวิตกกังวลนะควรปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองอย่าเก็บปัญหาไว้คนเดียวนะครับอย่าเก็บปัญหาไว้คนเดียวนะครับควรที่จะมีการพูดคุยอย่างที่ครูบอกนะครับ นะ มีปัญหาอะไร ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่เราอาศัยอยู่ด้วยเลยท่านก็จะช่วยเราแก้ปัญหานะครับและสุดท้ายนะครับ รู้จักใช้เวลาว่างทำกิจกรรมที่มีประโยชน์เมื่อเกิดปัญหาขึ้นนะครับนะเราอย่าจมอยู่กับปัญหาเดินออกมาจากมันนะแล้วก็ถ้าเรามีความเครียดหรือวิตกกังวลอะไรเนี่ยเราก็ควรจะไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำ นะครับไปเล่นกีฬาก็ได้หรืออ่านหนังสือฟังเพลง นะครับออกไปเดินสูดอากาศบริสุทธิ์ก็ได้ นะครับทั้งหมดนี้ก็คือ หัวข้อการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและอารมณ์ นะครับก็ให้นักเรียน ทำการจดลงในสมุดนะครับจดลงในสมุดแล้วก็ ส่งครูโดยผ่านทาง LINE กลุ่มวิชาของครูนะครับที่เราได้ตั้งกลุ่มไว้แล้วก็ เข้าไปในอัลบั้มส่งงานของแต่ละห้องนะครับนักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะครับก็ย้ำนักเรียนทุกคนนะครับช่วงนี้ ยังต้องเฝ้าระวังนะครับนะยังต้องเฝ้าระวังโควิด -19 อยู่นะครับออกไปไหนก็สวมแมสนะครับหรือถ้าไม่จำเป็นนักเรียนก็อยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหนเลย นะครับ ก็ล้างมือบ่อยๆสวมแมสนะครับงดสัมผัสจุดที่มีคนสัมผัสเยอะๆนะครับล้างมือที่สิ่งที่จำเป็นเลยล้างมือสวมแมสเนี่ยทำให้เป็นนิสัย นะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงถ้าโรงเรียนเรากลับมาเปิดปกติแล้วเราก็จะกลับมาพบกันอีกนะครับกลับมาพบกันใหม่นะครับอ่ะ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ